อันนี้เป็นการแกะสลักนะครับ ผลไม้ในงาน ซอมตอหลวงของบ้าน บ้านอย่างก็บ้าน wianghaeng นะครับ นี่ฮะ นี่เด็กๆกำลังแกะ แกะแหละ
แกะเลยครับแกะเลย
อันนี้ยังน่ะ แปลงยังแมงยัง แกะเป็นแมงยัง <laughs> ดูอุลตร้าแมนนี่ดีกว่าดิ อุลตร้าแมนนี่ครับ มีเข่าด้วยดิ <laughs> อันนี้อ่ะกล้วยอ่ะ กล้วย ดูอุลตร้าแมนนี่ดีกว่าดิ อุลตร้าแมนนี่ครับ มีเข่าด้วยดิ <laughs> อันนี้อ่ะกล้วยอ่ะ กล้วย <laughs> อันนี้อ่ะกล้วยอ่ะ กล้วย กล้วย
นะครับ และกับพ่อแม่พี่น้อง เยาวชนเด็กนักเรียนที่เคารพทุกท่านนะครับ
นี่ก็อีกวงหนึ่ง
วันนี้ก็เป็น
นี่ก็อีกวงหนึ่งนะครับ
วันจานะครับ วันผู้ก็
อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะครับนี่ครับอันนี้แชมป์เก่านะครับเนี่ย
มันไม่ได้ตัดตอนต่อหลวง เดือนสิบโมงถ้าเป็นตั้งใจกับถ้าเป็นตั้งเมืองก็เป็นเดือนสิบสองนะครับก็จะรับมือกัน
<laughs> ข้าวพีชก่อนกัน
อันนี้เป็นประเพณีนะครับ
นั่นอย่างกุหลาบกุหลาบละ
ที่
นี่ท่านพระครูคุมมาคุมเองนะครับท่านพระครูนะครับ
สืบกันมา ลองลอง
<laughs>
สืบกันมาตั้งแต่สมัย นะครับ พุทธกาลแล้วนะครับ เข้าใจว่ามาขึ้นกันแล้วก็เนี่ย เพราะว่ามันคือเรื่องใจนะครับ
เราได้ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ
และที่สำคัญก็เราจะ นึ่งเข้าหุงเข้านะครับ มาพุทธยะนะครับถ้า
นี่ท่าน
เอาข่าว
พ่อกำนันกำลังเล่าบรรยายตำนานอยู่นะครับ
พุทธกาลแล้วนะครับ เข้าใจว่ามาขึ้นกันแล้วก็เนี่ย เพราะว่ามันคือเรื่องใจนะครับ
เราได้ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ
และที่สำคัญก็เราจะ นึ่งเข้าหุงเข้านะครับ มาพุทธยะนะครับถ้า
นี่ท่าน
เอาข่าว
พ่อกำนันกำลังเล่าบรรยายตำนานอยู่นะครับ
มาพุทธยะนะครับถ้า
นี่ท่าน
เอาข่าว
พ่อกำนันกำลังเล่าบรรยายตำนานอยู่นะครับ กำลังเล่าบรรยายตำนานอยู่นะครับ อยู่นะครับ อันนี้วงนี่ทำอย่างวงเนี่ย
อันนี้เราก็ช่วยกันสืบสานนะครับ
ขนมแกะขนม
แล้วก็
แกะขนม
ทำให้เขาจะเลื่อนหายไปเรื่อยๆและที่สำคัญก็คือก๊อกซอมต่อ
อันนี้แกะ หน่วยบะก้อนะครับหรือทับทิม เม็ด ถั่วอ๋อ
นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่
ใส่ถั่วใส่อย่าง ข้าวต้มเหรอ
เอาใส่อันนี้จะใส่ซอมตอ
ซอมต่อต่อเนี่ย
ใส่ส้มตอส้มตอ ใส่ถั่วใส่อย่าง
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่
ข้าวต้มเหรอ
เอาใส่อันนี้จะใส่ซอมตอ
ซอมต่อต่อเนี่ย
ใส่ส้มตอส้มตอ ส้มตอส้มตอ
พ่อแม่ก็จะเล่นเกมพ่อพ่อเนี่ยอันนี้ยักษ์เหนือ
เป็น พูด พูดเป็นนักกา
นะครับ
ฮะ
พูดเป็นนักกา
โดยเฉพาะ
อันนั้นเป็นพูดอันนี้สัมปี
ลูกๆหลานๆนะต่อไปอนาคตเนี่ยนะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้หมายถึงว่าเป็นเป็นเหมือนเทพเจ้าไอ้เนาะ
ก็จะต้องที่มันแทนกับพวกกำนันเขานะครับ
ครับเฝ้าเนี่ยครับเฝ้า
เฝ้าเฝ้าอันนี้
ครับครับ
แล้วข้างในนี่คือ
เดี๋ยวนี้ผมไม่ตาย
ทางทางในนี่มีอย่างครับทางในมีอัน
ถึงเหลือ
นางโล
ครับเต่ารู้จะนึ่งเข้ากันจะไฟเข้านึ่งเข้าอันเนี้ยเข้าที่เปิดเขาจะมาเนี่ยที่เขาจะมาปั้นเป็น
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเขาห่างจากสิ่งที่มันบดีพอนะ นะครับจะเป็นยาเสพติดเออเรื่อง
หลักคำต่อหลวงเนี่ย
ซ้อมตอแล้ว
นักเล็กขาโมยน้อยเออ
เอาซ้อมตอเลยไปไหน
นะครับเขามาเข้าวัดเข้าวา
อาจารย์พระเจ้า
ครับตามพระเจ้า
กันเนี่ย
คือว่าเก้ามันมาอย่างนี้นะ
มาก็ขนมเป็นเยอะวันโห นะครับ
นางนางสุภดานั่นเปิ่นอยากมีลูก
มาหาตู้เจ้าว่า
อืม
แล้วก็เปิ่นมา
ตู้เจ้าวัดตรงไหนหูสลึงว่า
มันเปิ่นมา
อู้กว่าเขาได้
เนี่ยใครว่ามา
ขอ
เล็กแข็งแห้งเถอะ
ไหว้อันที่ ขอขอที่เก้าไม่นะว่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็
เปิ่นจะมาขอแต่นั่น
วันนี้ก็มากันนักกันหลาย
ถ้านี่ เมื่อเปิ่นมาอันพระเจ้าอัน
มาฝึกกันนะครับ เราบ่ได้รางวัลเราบ่งามเราบ่ทำงานเพิ่น
พญาอินเนี่ยเปิ่นแถลงมาเป็นพระเจ้ามาเปิ่นเป็นพระเจ้าเนี่ยเป็นไปอยู่ที่ไม่หุ้ง
นะครับ ของเอมันบ่ได้เป็นจากต้องออกตั้งพ่อตั้งแม่มานะครับกับพี่สอนน้อง
ที่อันเปิ่นจะมาขอนะ ที่นี่แกแกได้แกอยากจะมา
แม่สอนลูกนะครับ
ปะปะตัวพระเจ้าแล้วก็เพื่อน
ละหยัดหน่อย
ถ้าว่าพระเจ้าแล้วนี่จะ ต่างอันเหตุต่างคำต่อเนี่ยขอมีลูกว่า ที่นี่มามาที่ที่อัน ที่เขาไม่ก็ไม่ก็ไม่สูดีก็ไม่หุ้งนั่น
ครับ
อันนี้ประมาณมาไหวท่านก่อพระเจ้าเนี่ยก็แถลงมาอยู่ที่ท่านเป็นผีไม่หุ้งนั่นนะ แล้วก็แกจะมาเออนี่ถ้าว่าจะไป ภาวนาว่าขอที่ป้าตัวพระเจ้าว่า ก็มีอันนี้เป็นผีไม่หุ้งเนี่ยแต่เป็นพระเจ้าเหมือนกันนะพระเจ้าไปแถลงไว้แถลงตัวอยู่ท่าน ตอนนี้ก็เอาตาลที่ผีไม่งองไม่หุ้งนั่นเดี๋ยวกำหนึ่ง แล้วก็กำนี้ขึ้นมาวัดก็มาตาลพระเจ้าเหลือสี่สิบเก้ากำเนี่ยเนี่ยเหลือสี่สิบเก้ากำเนี่ยมาตาลเป็นวัด
อืม อ๋อเนี่ยเลยเลยเป็นคำต่อ
ครับสี่สิบเก้ากำเนี่ยก็วัดมันที่ทีหลัง ว่าที่นี่มามาที่ที่อัน ที่เขาไม่ก็ไม่ก็ไม่สูดีก็ไม่หุ้งนั่น
ครับ
อันนี้ประมาณมาไหวท่านก่อพระเจ้าเนี่ยก็แถลงมาอยู่ที่ท่านเป็นผีไม่หุ้งนั่นนะ แล้วก็แกจะมาเออนี่ถ้าว่าจะไป ภาวนาว่าขอที่ป้าตัวพระเจ้าว่า ก็มีอันนี้เป็นผีไม่หุ้งเนี่ยแต่เป็นพระเจ้าเหมือนกันนะพระเจ้าไปแถลงไว้แถลงตัวอยู่ท่านตอนนี้ก็เอาตาลที่ผีไม่งองไม่หุ้งนั่นเดี๋ยวกำหนึ่ง แล้วก็กำนี้ขึ้นมาวัดก็มาตาลพระเจ้าเหลือสี่สิบเก้ากำเนี่ยเนี่ยเหลือสี่สิบเก้ากำเนี่ยมาตาลเป็นวัด
อ๋อเนี่ยเลยเลยเป็นคำต่อ
ครับสี่สิบเก้ากำเนี่ยก็วัดมันที่ทีหลัง อันนี้ก็เอาตาลที่สีนี่หยองไม่หุ้งกันเหนือกำหนึ่ง แล้วก็กำนี้ขึ้นมาวัดแต่ว่าตาลพระเจ้าเหลือสี่สิบเก้ากำเนี่ยนี่เนี่ยเหลือสี่สิบเก้ากำเนี่ย
อ๋อเนี่ยเลยเป็นคำตอบ
ครับสี่สิบเก้ากำเนี่ยประวัติมันที่ที่หลังกำเนี่ย
อ๋อเนี่ยเลยเป็นคำตอบ
ครับสี่สิบเก้ากำเนี่ยประวัติมันที่ที่หลัง กำเนี่ยประวัติมันที่ที่หลัง
อันนี้ก็เป็น อ่าพระพุทธรูปของสมัยเชียงแสนนะองค์ล่างนะครับ องค์ข้างบนนะครับเป็น พระธาตุ พระเจ้าอองเหนือนะครับหรือพระเจ้าแสนแท่นะครับ ซึ่งทาง ทางเหนือนี่ก็เหลือไม่กี่องค์นะครับ ตามตำนานก็คือถ้ามีเหตุเพศภัยต่างๆเหงื่อท่านจะออกตรง ตรงองค์ท่านนะครับเนี่ย ก็เป็นลักษณะ ถ้ามีเหตุเพศภัยต่างๆเหงื่อท่านจะออกตรง ตรงองค์ท่านนะครับเนี่ย ก็เป็นลักษณะ เนี่ย ก็เป็นลักษณะ ลักษณะ หลังจากที่แกะสลักผลไม้อะไรต่างๆแล้วเราก็เอามาไว้ตรง บริเวณแท่น แท่นวางนะฮะตรงหน้าพระเจ้านะครับหน้าพระเจ้า อันนี้เป็นห้องแท่นอย่างไร
นะ
เนี่ยเป็นห้องอย่าง
นะครับ
แท่นอย่างเนี่ย
อันนี้เป็นเนี่ยฮะ
อ่า
เขาคัด พระพระราชมาศเขาห้อง พระพระราชมาศเขาห้องอะไรฮะ
อะไรก็ พระราชมาศ
เออเป็นอะไรฮะตั้งตั้งเมืองให้เขาห้องอย่างคัด
อ๋อ
เนี่ยตั้งคนเมืองไง
โมโหนะ อันนี้ตีวางตีวางของถวายเนาะ
เออที่ที่
ตีแกะสลักแล้ว
ที่เออเออที่ที่เกศลักษณ์ออกมาเอา
เอามาวางถวายนี่
ถวาย
ถวายถวายมาได้เอาผูกอ่ะ
แต่ว่าพวกครับวันพุธเจ้าครับ
อ๋อวันผูกวันนี้แกะสลักก่อนนะครับ
เกศลักษณ์อยู่
เนี่ยครับหลังจากก็แกะสลักกันเรียบร้อยแล้วก็เอามาไว้ตรง
เนี่ยเข้ามา
นี่นะครับนี่นะครับ นี่นี่ตัวอย่างนะครับนี่ตัวอย่างนะครับอันนี้ผลไม้ที่ประดิษฐ์ประดอยเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เอามาไว้ตรงนี่กะ
ครับครับ
อันนี้เป็นห้องแท่นอย่างก็
นี่แค่ในการที่ถวายข้าวพระพุทธยา
อ๋อค่ะแท่นถวายเข้าพุทธเจ้าเอาไว้ตรงไหนเอ่ย วันนี้แกะสลักก่อนนะครับ เนี่ยครับหลังจากก็แกะสลักกันเรียบร้อยแล้วก็เอามาไว้ตรง นี่นะครับนี่นะครับ นี่นี่ตัวอย่างนะครับนี่ตัวอย่างนะครับอันนี้ผลไม้ที่ประดิษฐ์ประดอยเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เอามาไว้ตรงนี่กะ
ครับครับ
อันนี้เป็นห้องแท่นอย่างก็
นี่แค่ในการที่ถวายข้าวพระพุทธยา
อ๋อค่ะแท่นถวายเข้าพุทธเจ้าเอาไว้ตรงไหนเอ่ย
ครับครับ
อันนี้เป็นห้องแท่นอย่างก็
นี่แค่ในการที่ถวายข้าวพระพุทธยา
อ๋อค่ะแท่นถวายเข้าพุทธเจ้าเอาไว้ตรงไหนเอ่ย เอาไว้ตรงไหนเอ่ย
นะครับ
ตอนนี้เด็กๆก็แกะสลักแล้วนะครับ
เดี๋ยวว่ากรรมการลำเอียง
ก็เอามาวางนะครับ วางเพื่อ อ่าประชันกันนะครับว่า
สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับทำแล้วก็มาวางไว้เลยนะครับ
จะแข่งขันกันนะครับตอนนี้นะฮะ
เดี๋ยวกรรมการของเราจะได้ดูนะครับว่าของใครสวยงามแล้วคัดออกมานะครับเดี๋ยวคัดออกมาไปวางไว้ตกป่ะ
มีประเภทสร้างสรรค์และก็ประเภท สวยงาม นะครับนี่ฮะนี่
ป้าพรครับวางไว้
นี่นี่แกะอะไร
ป้าพรครับ
และมีเต่าด้วยครับมีเต่าด้วยครับตัวนี้ครับ
วางคัดเสร็จวางลงตกนะ
เดี๋ยวเราค่อยสำรวจครับเนี่ย
ของใครที่ สวยงามนะครับวางไว้ตก
มาแล้วนี่ นี่
ป้าพรครับวางไว้
นี่แกะอะไร
ป้าพรครับ
และมีเต่าด้วยครับมีเต่าด้วยครับตัวนี้ครับ
วาง คัดเสร็จวางลงตกนะ
เดี๋ยวเราค่อยสำรวจครับเนี่ย
ของใครที่ สวยงามนะครับวางไว้ตกของใครที่
มาแล้วนี่ ค่อยสำรวจครับเนี่ย
สวยงามนะครับวางไว้ตก
มาแล้วนี่ นี่
ตก ของใครไม่ส่งนะครับเดี๋ยวลองลองมามาดูนะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วเนาะเดี๋ยวให้คณะกรรมการนะครับ พิจารณานะครับอันที่วางกันโตกนะครับ เอาประเภทความคิดก่อนนะครับเอาที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ อ่ะ ทั้งหมดนะครับเราลองมา ดูว่าไหนสวยงามนะครับมานั่งคุยกันนะครับให้เวลาสิบนาทีนะครับเต็มที่นะครับ ห้านาทีอ่ะห้านาทีนะครับห้านาที เพราะ วันพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะเด็กได้ไปเรียนนะครับวันนี้เวลาเราไวหน่อยไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย อ๋ออันนี้อีกอีกอีก อีกอย่างนึงครับอันนี้อย่างนึงอันนี้อะไร ซ่อมซ่อมต่ออ๋อนี่ ซ่อมต่อนะครับ ครับซ่อมต่อ อันนี้เราไม่ค่อยรู้ซ่อมต่อ อ๋อครับครับแน่แน่เอาน้ำวางข้างล่างลูก ซ่อมต่อนะครับ อะไรครับเนี่ย อ๋ออันนี้อีกอีกอีก อีกอย่างนึงครับอันนี้อย่างนึงอันนี้อะไร ซ่อมซ่อมต่ออ๋อนี่ ซ่อมต่อนะครับ ครับซ่อมต่อ อันนี้เราไม่ค่อยรู้ซ่อมต่อ อ๋อครับครับแน่แน่เอาน้ำวางข้างล่างลูก ซ่อมต่อนะครับ อ๋อครับครับแน่แน่เอาน้ำวางข้างล่างลูก ซ่อมต่อนะครับ ซ่อมต่อนะครับ เอาซ่อมต่อ
เนาะเพราะว่ามันจะได้แบบมีปัญหาเนาะ
ถูกต้องครับเอาซ่อมต่อ
ครับต่อรางวัลที่หนึ่งนี่ของใครเลยเนี่ย
ซ่อมต่อรางวัลใครครับ
ของใครเอ่ย
อันนี้ซ่อมต่อของใครครับ
นพเก้า
นะครับ เชิญนพเก้านะครับมารับมารับรางวัลจากใครครับเนี่ย
เออ ละเอียดจริงๆนะครับเนี่ยครับ
จาก รางวัลจากใครครับ
จริงๆน่าจะมีแข่งเยอะๆเนาะแต่ได้มีสองมีสอง
มีสองรางวัล
ครับ
นะครับ เอานพเก้ามาพอดีนะครับมารับรางวัลกับใครครับเนี่ย
ฮะเอาไป อ่าเอาเลย
อ๋อนะครับ ไม่ได้เขียนอ่า
ดู ไอ้ลิง
เออ
อ่ะ
ลิงแลบลิ้นเนี่ยเหรอ
ได้เสีย
เอาตรงไหนดี ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ
ถ่ายรูปเป็นที่ระทึก นะครับรางวัลนิดหน่อยแต่ว่าได้บุญ
อ่ะ ตรงนี้เลยครับ
ได้บุญเยอะนะครับได้บุญเยอะนะครับ
เอาตรงนู้นไม่สว่างสว่างหน่อยเออใช่ใช่ใช่
นี่ตรงนี้ตรงนี้เออนี่
กึ่งกลางหน่อยนะครับ อันนี้รางวัลซ่อมต่อครับตบมือหน่อยครับ
นะครับตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับ เก่งจริงๆครับ
ครับ
เขาอยากได้คนมีฝีมือเยอะๆนะครับ
ในหมู่บ้าน wianghaeng ของเรานะครับ
รางวัลที่สองครับรางวัลที่สองของใครเอ่ย แม่เรืองแม่เรืองไหน
รางวัลที่สองแม่เรืองครับแม่เรืองไปไหนครับ แม่เรืองนะครับเชิญมารับรางวัลนะครับแม่เรืองครับขึ้นมาได้เลยครับ ได้รางวัลที่สองนะครับ ซ่อมต่อ
อ๋อคนคนบัตรไทยลูกคนบัตรขึ้นแบบเอาอ่ะ
อ๋อ อ่ะอยู่ข้างล่างนะครับมา
อ่ะ อ่ะถ่ายรูปไปได้ถ่ายรูปไปได้
ทั้งลูกครับ
นี่กัน
ช่างกล้องเราไปไหนครับเนี่ยตากล้องเรานะครับตากล้องถ่ายรูปเลยครับตากล้อง นะครับอันนี้เป็นรางวัลที่สองของซ่อมต่อนะครับถ่ายรูปเลยครับ ก็ได้รางวัลไปก็อย่าไปลืมสอนลูกสอนหลานนะครับซ่อมต่อนะครับเดี๋ยวต่อไปลูกหลานเราทำไม่ได้นะครับ
ต่อไปเป็นรางวัลสร้างสรรค์
นะครับสร้างสรรค์ความเอาความคิด
ความคิดความคิด ความคิดริเริ่ม
ความ เดี๋ยวก่อน
ริเริ่ม นะ
เดี๋ยวถามไม่ได้ว่าตัวอะไร
ใช่เดี๋ยวต้องถามแน่นอน อันดับสาม
นะครับ
ไอ้อันนั้นน่ะรู้ว่าเต่าเพราะเราถามแล้ว
เอา เราระหว่าง ระดับสามสงสัยจะเป็นเต่า
อันดับสามเป็นเต่าครับขอเชิญเจ้าของเต่ามาหน่อยแล้ว
เป็นประคณะ นะครับเป็นประคณะของไข
ไหนคนไหนเต่านี่ไง
อ๋อคนนี้
มานี่
นะครับ ขึ้นมารับรางวัลนะครับใครจะมอบให้นะครับเดี๋ยวขอถามก่อน
กึด
ไปขอช่วยถาม
กึดยังไงแปลงเตา ฮะ
ห้ามยิ้มลูก พูดได้อย่างเดียวนะครับ
บอกโหเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ่า นะครับแต่ว่าถือว่าถือความคิดดีนะครับอ่าถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปเลยครับ
เก่งครับเก่งครับนะฮะ ลาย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 รางวัลนี่ก็ถือว่าเก่งนะฮะผมดูแล้วมันน่าจะ
พัฒนามาใหม่นะครับ ต่อไป
กรรมการกรรมการทบรางวัล
ตัวตัวที่สองไอ้ตัวเนี้ย
ปีหน้านะ
ต่อไปรางวัลที่สองนะครับเป็นอะไรเอ่ย
ไอ้
แม่อย่างกับพูดเลย
มันตัวอะไรอ่ะ
จิกกระปู้
ฮะแม่อย่างก็
จิกกระปู้
นี่ของใคร
อ๋อครับ
ของใคร
รางวัลที่สอง
ใครของใครเอ้ย
เดี๋ยวมอบให้นะครับ
อ่ะ
รางวัลที่สองของ
เอาของใครของใคร
อันนี้แมงอะไรนะไม่ใช่จิกกระปู้นะไม่รู้อีก
แม่อย่าง
ตัว เราเป็นเด็กจิกกระปู้จิกกระปู้
หาก็รู้เถอะ
เออ เอา ตะกล้องครับตะกล้อง
ทำไมคนทำยังไม่รู้ว่าตัวอะไรเหรอ
เออนั่นแหละ
รู้ก็ไม่บอกก็บอก
แมงแมงซอมตอ
ยังจิ๊กกระปู้
เออ
ต่อไปรางวัลที่หนึ่ง
รอที่หนึ่งครับใครเป็นเจ้าของวัดอันนี้ครับ โอเคครับ อ่ะเชิญครับเชิญครับ
อันนี้ นะครับ รางวัลนะครับ
มาที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
ไม่ฮอนไม่ฮอนเอาออกไป
เออ เอาไผ่อะเอามอบ ใครอาวุโสที่สุดในนี้อะรางวัลที่หนึ่ง
มาที่หนึ่งเนี่ย อันนี้แค่เป็นผีเปรตนะเอา
อาวุโสสุดใครครับเนี่ย
ทีนี้ทีนี้มอบหน่อย
พ่อกำนันก็ไม่มา
ทีนี้มอบหน่อย
ใครครับ เอาที่ดินครับที่ดินที่ดินอาวุโสสุดแล้วนะครับมามอบรางวัลที่หนึ่งประเภทความคิดและสร้างสรรค์เนาะ ครับ
ไม่มีเจ้าของ
ไม่มีเจ้าของเดี๋ยวผมให้ลูกน้องผมมารับเลยครับเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อ
ใครครับโอ้โห
แสดงว่าเป็นคนเป็นคนคิดมากนะ
บักคุณ
อ่าถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยครับ
เก่งครับเก่งครับนะฮะ ลาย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 รางวัลนี่ก็ถือว่าเก่งนะผมดูแล้วมันน่าจะ
พัฒนาใหม่นะครับ ต่อไป
กรรมการกรรมการพบรางวัล
อ่ะตัวตัวที่สองไอ้ตัวเนี้ย
ปีหน้านะ
ต่อไปรางวัลที่สองนะครับเป็นอะไรเอ่ย
ไอ้
แม่อย่างกับพูดเลย
มันตัวอะไรอ่ะ
จิกกระปู้
ฮะแม่อย่างก็
จิกกระปู้
นี่ของใคร
ครับ
ไหน
รางวัลที่สอง
ใครของใครเอ้ย
เดี๋ยวมอบให้นะครับ
อ่ะ
รางวัลที่สองของเขาเรียกแมงอะไรนะไม่ใช่จิกกระปู้นะไม่รู้อีก
เอาของใครของใคร
แม่อย่าง
ตัว เราเป็นเด็กจิกกระปู้จิกกระปู้
หาก็รู้เถอะ
เออ ครับ ตะกล้องครับตะกล้อง
เออ ทำไมคนทำยังไม่รู้ว่าตัวอะไรเหรอ
เออนั่นแหละ
รู้ก็ไม่บอกก็บอก
แมงแมงซอมตอ
ยังจิ๊กกระปู้
เออ
ต่อไปรางวัลที่หนึ่ง
รอที่หนึ่งครับใครเป็นเจ้าของวัดอันนี้ครับ โอเคครับ อ่ะเชิญครับเชิญครับ
อันนี้ นะครับ รางวัลนะครับ
มาที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
ไม่ฮอนไม่ฮอนเอาออกไป
เออ เอาไผ่อะเอามอบ ใครอาวุโสที่สุดในนี้อะรางวัลที่หนึ่ง
มาที่หนึ่งเนี่ย อันนี้แค่เป็นผีเปรตนะเอา
อาวุโสสุดใครครับเนี่ย
ทีนี้ทีนี้มอบหน่อย
พ่อกำนันก็ไม่มา
ทีนี้มอบหน่อย
ใครครับ เอาที่ดินครับที่ดินที่ดินอาวุโสสุดแล้วนะครับมามอบรางวัลที่หนึ่งประเภทความคิดและสร้างสรรค์เนาะ ครับ
ไม่มีเจ้าของ
ไม่มีเจ้าของเดี๋ยวผมให้ลูกน้องผมมารับเลยครับเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อ
ใครครับโอ้โห
แสดงว่าเป็นคน
บักคุณ
เป็นคนคิดมากนะ
รางวัลนะครับ
มาที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
ไม่ฮอนไม่ฮอนเอาออกไป
เออ เอาไผ่อะเอามอบ ใครอาวุโสที่สุดในนี้อะรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้แค่เป็นผีเปรตนะเอา
อาวุโสสุดใครครับเนี่ย
ทีนี้ทีนี้มอบหน่อย
พ่อกำนันก็ไม่มา
ทีนี้มอบหน่อย
ใครครับ เอาที่ดินครับที่ดินที่ดินอาวุโสสุดแล้วนะครับมามอบรางวัลที่หนึ่งประเภทความคิดและสร้างสรรค์เนาะ ครับ
ไม่มีเจ้าของ
ไม่มีเจ้าของเดี๋ยวผมให้ลูกน้องผมมารับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใครครับโอ้โห
แสดงว่า
บางคน
เป็นคนคิดมากนะ
ประเภทความคิดและสร้างสรรค์เนาะ ครับ
ไม่มีเจ้าของ
ไม่มีเจ้าของเดี๋ยวผมให้ลูกน้องผมมารับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใครครับโอ้โห
แสดงว่า
บางคน
เป็นคนคิดมากนะ
ใครครับโอ้โห
แสดงว่า
บางคน
เป็นคนคิดมากนะ เป็นคนคิดมากนะ ความมั่นความมั่นร่วมมือของของเราเยาวชนเรานี่
ครับ
ค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะครับเหนียวแน่นถ้าเทียบกับบ้านอื่นเนี่ยถือว่า
วัดอื่นมีนะครับ
บ้านอื่นบ่มีบ้านอื่นบ่มี
หรือว่าคนบ้านเฮานี่มีความรักความสามัคคี
อ่า
เราวันบ้านอื่นผมเคยเข้ามาที่วัดนะครับ จะไม่ได้พูดด้านเกมนะเวลานี้นะ
อ่า
บ้านเฮาอย่างนี้ นะครับ ไปให้เรื่องต้องไปตอนแถวหลังเลย จำงานได้ว่าเนี่ยถ่ายวีดีโอไว้นะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเอา
บ้านเฮาอย่างนี้ นะครับ ไปให้เรื่องต้องไปตอนแถวหลังเลย จำงานได้ว่าเนี่ยถ่ายวีดีโอไว้นะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเอา อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเอา อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเอา